ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่านะครับ เรื่องราว iSearch ทั้งสองเรื่องของพี่บีมพี่อุ้มเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องแรกของพี่บีมนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยได้เกริ่นไปว่าการเปลี่ยนจากทีวีธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นสมาร์ททีวีเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงเหรอครับพี่
ใช่ คือคนทั่วไปที่ไม่ได้อินเทรนด์อย่างเรานะคะ ก็คงทำอะไรง่ายๆ
อย่างเรา
สบายๆ เช่น ทีวีธรรมดาอยากเป็น smart ไปซื้อใหม่
เออ
เออ
แต่เราเนี่ยอัจฉริยะและ budget น้อย
ครับ
เออ
<laughs> ประเด็นอยู่ตรงนี้
เออ
<laughs> ดีดีดี
<laughs> ประเด็นก็คือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ยมันแพงกว่ามันลงทุนเป็นหมื่นหลายหมื่น
ค่ะ
อืม
มีวิธีเหรอ
ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี budget เบี้ยน้อยหอยน้อย
เออ
มีอยู่ไม่กี่พันบาท ก็ไปหาอุปกรณ์อัจฉริยะ
เอ้ยไม่กี่พันก็ได้หรอ
มาเปลี่ยนจากทีวีธรรมดาเนี่ยให้เป็นสมาร์ททีวี
ครับ
อุปกรณ์ตัวนี้เขาชื่อว่า Pocket TV
อืม
ไม่ต้องงงไปดูภาพพร้อมกันค่ะ นี่ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เขาเรียกว่า Pocket TV มีความเล็กจิ๋วเสมือนเป็นแฟลชไดรฟ์ทั่วไป
เออ
เอาเนี่ยแหละฮะ
แต่มันอัจฉริยะกว่านั้น เนื่องมาจากว่าเพียงแค่คุณเสียบเจ้า Pocket TV ไว้ที่พอร์ต HDMI หลังเครื่องทีวี basic ธรรมดา
เออ
ค่ะ
เสียบปั๊บทีวีของคุณจะเปลี่ยนเป็นสมาร์ททีวีอัตโนมัติ
โอ
ว้าว
สมาร์ท้ทีวีที่ว่านี้เนี่ยคุณก็สามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ
อืม
เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ
เล่นเกม ดู YouTube ที่ทีวีธรรมดาทั่วไปมันทำไม่ได้เขาจึงเรียกว่า
ครับ
Smart TV Pocket TV ตัวนี้เนี่ย ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีแบบแรม
ค่ะ
อืม
มี storage หน่วยความจำ
ครับ
ค่ะ
มีพอร์ตมี Wi-Fi ที่ทำให้ทีวีธรรมดาของเราอ่ะมันฉลาดขึ้น
อืม
หรือที่
อืม
ครับ
เราเรียกกันว่า Smart TV นั่นเอง
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็ยังสามารถเพิ่มหน่วยความจำเอา SD card ใส่เข้าไปเพิ่มมันฉลาดฉลาดขึ้นมาอีกได้ด้วย
มันแพงไหมพี่
ก็ถ้าเกิดเป็นสมาร์ททีวีจริงๆ ก็หลายหมื่นซื้อที 3 4 5 หมื่น
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่เจ้า Pocket TV ตัวนี้เนี่ย ราคาเพียงแค่ไม่เกิน 5,000 บาทหรือ
เฮ้ย
อุ้ย
160 เหรียญนั่นเอง
จริงปะ
เห็นไหมมันเป็นทางเลือกใหม่ของคนฉลาดฉลาดอย่างเรา
ครับแต่ประเด็นคือคุณต้องกลับไปดูที่บ้านของคุณนะครับว่าทีวีที่คุณใช้อยู่เนี่ยยังเป็นรุ่นหมุน
เฮ้ยเลิศจริงๆนะ
แก๊กแก๊กอยู่หรือเปล่า
อันนั้นไม่มีรูเสียบ
เดี๋ยว อันนี้ก็สงสัยว่าถ้าเกิดสมมติว่าทีวีที่ของคนผู้ชมที่อยู่ที่บ้านน่ะหลายๆคนก็สงสัยว่าทีวีบ้านฉันทำได้ไหม
ครับ
ไปดูข้างหลังพอร์ต
คือต้องมีคุณสมบัติเป็นยังไงอะคะ
อืม
คือเราหันทีวีด้านหลังพับทีวีด้านหลังมันก็จะมีพอร์ตถ้าเกิดเรายังคงเป็น3สีแดงเหลืองขาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม เออ
มันนี่ไม่ได้
ปุ๊บปุ๊บ
อันนี้คือรุ่นเก่า
เอาไว้ไม่รูเสียบ
อันนี้คือธรรมดามากๆ ไม่สามารถจะพัฒนาให้เป็นฉลาดได้ แต่ถ้าเกิดมีพอร์ตแบบว่าต่อ
อ่ะ
PC ก็ได้มีแบบ
อืม
HDMI มันกำลังจะฉลาดแต่ยังไม่ฉลาดที่สุด
ครับ
เออ
เราก็เพิ่มเจ้า Pocket TV เข้าไปปุ๊บ มันก็จะฉลาดขึ้นนั่นเอง
ส่วนเรื่องของอุ้มนะคะเป็นเรื่องของความอัจฉริยะเช่นเดียวกันแต่เป็นเรื่องของนาฬิกาอัจฉริยะค่ะ
ยังไงอันนี้สงสัยนะ
เออนั่นน่ะสิครับพี่
พี่บีมสงสัยว่าเอ้ยสามารถสั่งให้มันไปซื้อข้าวได้ไหม
ถูก
เออ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะถ้านาฬิกาเดินได้เราก็วิ่งกันป่าราบจุด
อ๋อ
เออ
นี้
ผมว่าตั้งปลุกอะ
เฮ้ยอันนั้นไม่ฉลาดมัน basic
รู้ไงว่าเราจะตื่นวันไหน
ไม่สน
ธรรมดาทั่วไป
โบกรถทัวร์กลับบ้านเลยนะตั้งอยากจะให้ตื่นเต้นกับนาฬิกาตั้งปลุกเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่คือมันอาจจะ
เออ
iTeen ละ
พิเศษมากกว่านั้นไง
ไหนขออัจฉริยะมาหน่อย
มันอัจฉริยะยังไง
โอ เคเดี๋ยวเราไปดูภาพพร้อมๆกันนะคะเจ้านาฬิกาอัจฉริยะนี่ชื่อว่าคุกคู
เออ
นาฬิกาน่ารักไหม
อ่ะสวย
น่ารักแต่เขาบอกว่าประสิทธิภาพเลิศเลอนาฬิกานี้นะคะจะเชื่อมต่อการทำงานกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ
โอ้โห
เฮ้ยผมคุยโทรศัพท์กับนาฬิกาได้เลยเหรอ
อ่า
ถือว่าฉลาดขึ้น
ถือว่าฉลาดใช่ไหม
เท่ากับนาฬิกา
ผมมีงานเสียบเมื่อกี้เข้าไป
สำหรับเจ้านาฬิกาคุกคูนี้นะคะคุณสามารถที่จะรับได้มันจะมีตัวส่งสัญญาณอย่างบอกไปแล้วว่ามันสามารถทำงานกับบลูทูธใช่ไหม
ครับ
ใช่
อะไรที่เกิดขึ้นในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมันจะมาปรากฏบนนาฬิกา
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นข้อความเอ้ยแบตมือถือใกล้จะหมดแล้วเอ้ยมีคนส่งอีเมลเข้ามามีสายเรียกเข้า
เฮ้ย อืม
อยากได้อ่ะ
อ๋อ
สมมุติว่าเรานั่งประชุมอยู่ไง
ครับ
ไม่สามารถที่จะกระดิกกระเดี้ยวไปไหนได้แล้วนัด
อ่ะดู
อืม
แฟนไว้เฮ้ยมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตืดโทรศัพท์เข้าถ้าเกิดมันเป็นเครื่องใหญ่หยิบออกมาน่าเกลียด
ครับ
ไม่ได้เจ้านายตัดเงินเดือน
อืม
อันนี้ก็แค่ใส่นาฬิกาแบบนี้แล้วก็เหลือบมอง
โอ้ยดีอ่ะชอบ
เออ
มันสามารถสื่อสารได้และไม่เพียงเท่านั้นนะคะสามารถลั่นชัตเตอร์ได้ด้วย
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เฮ้ย
เป็นกล้องเหรอ
ก็สื่อสารกับสมาร์ทโฟนของเราไงเอากล้องตั้งเอาไว้แล้วเราก็ไปยืนกันเป็นหมู่คณะ
เออ
อ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วแบบพอเสร็จปุ๊บก็
แล้วเวลาเราจะกดถ่ายเราก็กดที่นี่
กดที่นี่
โอ้ยเก๋
เออ
เช่นสมมติทำท่านี้
อ่ะ อ่ะ
ตึงอ่ะเงี้ย
อ่า
เลิศอ่ะ
ตึงเงี้ยมันก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้
เออ สุดยอด
เออ
ซึ่งขอบอกว่าการใช้งานของเจ้าคุกคูนี้นะคะชาร์จแบต1ครั้งใช้งานได้1ปี
โอ
โอ้โห้
เจ๋งปะล่ะ
อภิมหาแบต
เจ๋ง
option มันเยอะขนาดนี้แล้วใช้ได้ตั้ง1ปีขนาดนี้แล้วจะพัฒนาอะไรอีกคะคุณพี่ เอามาให้เรากรี๊ดกร๊าดอะไรกันอีก
ครับ
เออ
ถ้า
เออ
มันเนี่ย
พัฒนาอีกเราก็จะเอามาอัปเดตอีกอย่างนี้นี่แหละและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่อุ้มกับพี่บีม
ครับ
search มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะถ้าใครมีข้อมูลหรือว่าไปซื้อมาใช้มาแล้วหรือ
ครับผม
เอาดู
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเอามาแชร์กันได้นะคะใน Facebook ของ iTeen ค่ะ
ครับผม สุดยอดมากเรื่องราว iSearch ของพี่บีพี่อุ้มนะครับล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ล้ำๆสุดยอดมากมายเลยนะครับวันนี้ผมมีหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
IC ของผมที่เป็นประเด็นโลกแตกเฉพาะกรุงเทพก็ว่าได้อะ
ไม่ยอมนางไม่ยอมไง
เอาทำไมอ่ะ
คือว่าเป็นเรื่องราวตึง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 พี่ไปอโศกหน่อยไม่ไป
เออ
แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่
ส่งแก๊ส เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแท็กซี่นั่นเองครับแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเวลาพี่สองคนเนี่ยเคยเรียกแท็กซี่แล้วเขาเนี่ยนะฮะไม่ยอมไปส่ง
เออ ค่ะ โอ้โหบ่อยมาก
แล้วก็อ้างว่าเฮ้ยเนี่ยน้องพี่อุ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปส่งรถ
มาก ใช่ ช่วงที่แบบเรียกแล้วขัดใจมากนะหนึ่งช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็น
ใช่
คือเปิดทำไมมิเตอร์เปิดว่างเปิดทำไมพี่ก็
ครับ
อ่ะถูก
ถ้าไม่ไปพี่ก็ปิดมิเตอร์ก็ได้เราก็แบบโบกเสร็จปุ๊บต้องไปส่งรถเขาก็จะคำนวณเส้นทางไงว่าทางที่จะไปมันผ่านไหม
อืม อ่า
ไม่รู้โกหกเปล่าด้วย
หรือต้องไปส่งรถ
นั่น
ไง
และที่สำคัญเหมือนบางทีเวลาแบบฝนตกอ่ะ
นะสิครับ
ไม่ดิฉันเคย
เออ
ไม่เข้าใจปะ
วิ่งไปเรียกไม่ไปวิ่งกลับฝนตกแล้วนะ
เออ
วิ่งไปเรียกคันใหม่ ไม่ไป
เออ
ไม่เป็นไร
วิ่งกลับฝนตกสอง
เออ
เหตุผลหลักๆคือส่งรถนะฮะหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็บอกว่าแก๊สไม่พอน้องที่น้องไปไกลเกิน
แล้วว่าทำทำไม ไม่โกหกหรือเปล่าไม่รู้แต่
อ๋อ
อ่า
ทำไงอะ
เออต้องทำไงต้อง
อ่าเพราะ
ฟ้องใช่ไหม
ทำไง
ฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับที่เรามีแล้วก็เมื่อคุณเรียกแท็กซี่แล้วเขาไม่ไปเนี่ยจะทำยังไงดีมาหาคำตอบกันใน
โกรธ ค่ะ
IC ช่วงหน้าครับ
เฮ้ยเลิศอะมีคำตอบให้ด้วยอ่ะ